มาครับก็สวัสดีด้วยนะฮะสำหรับในคลิปนี้จะเป็นคลิปสอนแก้ปัญหา Update Server Down เบื้องต้นนะครับ ก็ไม่พูดมากนะฮะ เดี๋ยวมาดูกัน วิธีแก้ตอนนี้ที่ผมรู้ก็คืออย่างแรกเลยนะครับ ให้เราลองรีเน็ตก่อน ถ้ารีเน็ตแล้วยังไม่ได้นะครับ ให้ลองใช้ วี พี เอ็น ซึ่งในวันนี้ผมจะแนะนำ วี พี เอ็น สองตัวนะครับ วี พี เอ็น ที่ผมแนะนำก็คือ สอง ตัวนี้นะครับ สอง ตัวนี้โหลดฟรีใช้ฟรีทั้งคู่นะครับ แต่ในส่วนของ Windscribe เราสามารถอัปเกรดได้นะครับ ถ้าเราอยากใช้แบบโปร แล้วก็ Windscribe เนี่ยมันจะใช้งานง่ายกว่าตัว SoftEther วี พี เอ็น นะครับ แต่ว่าก่อนใช้เราจะต้องสมัครก่อนนะครับ เพื่อล็อกอินเข้าไอตัวโปรแกรมนะฮะ วันนี้ผมก็จะใช้ให้ดูทั้งสองตัวเลยนะครับ เดี๋ยวลิงก์โหลดผมก็จะทิ้งไว้ให้ด้านล่างนะครับ มาที่ตัวนี้กันก่อนเลยนะครับ SoftEther วี พี เอ็น เปิดมาแล้วจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ก็ให้เราเลือกไปที่ วี พี เอ็น Gate Public อันนี้เราเลือกอันไหนก็ได้นะครับ แต่เราควรเลือกประเทศที่อยู่ในแถบเอเชีย ผมเอาเป็นอันนี้แล้วกันญี่ปุ่น เราเลือกเสร็จแล้วก็กดอันนี้นะครับ Connect to the วี พี เอ็น Server ก็กดโอเคไปนะครับ หลังจากนั้นก็รอ ถ้าเราเชื่อมได้แล้วนะครับ ตรง Status จะขึ้นเป็น Connected นะครับ แล้วก็ลองเข้าเกมดูนะฮะ ถ้าเราเข้าเกมได้แล้วนะครับ ก็ให้เราลองมาออก วี พี เอ็น ตัวนี้นะ ที่ออกก็ให้คลิกขวานะครับ แล้วก็ disconnect แล้วลองดูนะครับว่าเข้าได้ไหม สำหรับ วี พี เอ็น ตัวนี้ก็มีแค่นี้แหละครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการใช้อีกตัวกันนะฮะ ในส่วนของตัว Windscribe นะครับ ถ้าเปิดขึ้นมาก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ ใครยังไม่มีรหัสให้กด no นะครับ เราจะเด้งเว็บสมัครขึ้นมาให้ แต่ผมมีแล้วก็กด yes ไปนะครับ ก็ใส่รหัสไปครับ ล็อกอินเสร็จแล้วก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ Windscribe มันจะใช้งานง่ายกว่าตัว SoftEther นะครับ เพราะว่ามันจะมีแบบเลือก auto ให้นะครับ มันจะเลือกค่าที่ดีที่สุดให้ แต่ถ้าเราอยากเลือกเองก็เลือกได้นะครับ แล้วก็มันจะมีข้อจำกัด limit ในการใช้ต่อเดือนอยู่นะครับ ถ้าอยากใช้มากกว่านี้ก็ต้องเสียตังค์นะฮะ อันนี้ไม่ใช่ ไอ พี จริงผมนะครับ ไม่ต้องมายิงเน็ตนะ มาครับ ในส่วนของวิธีใช้ก็ไม่ยากนะครับ ถ้าเราเลือก Base Location แล้วนะครับ ให้เรากดปุ่มนี้ ถ้ามันเข้าได้จะขึ้นเป็น Connected นะครับ แล้วก็ลองเข้าเกมดู ถ้าเข้าได้ให้ลองมาออกตรงนี้นะครับ โดยการกดปุ่มเดิม ออกมาแล้วก็ลองเข้าเกมดูนะครับ ถ้ายังเข้าไม่ได้เหมือนเดิมก็ให้ใช้ วี พี เอ็น ตัวนี้หรือตัวก่อนหน้านี้เล่นไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผม